ไอสัตว์ เดี๋ยว กูนะจะเปิดนะ 3,000 นะ ได้เหี้ยอะไรบ้างเนี่ย โอ้โห ได้ตัวธรรมดา อิลูเซีย ใบเขียว ใบเขียว เคลกโนดอนเลเวล 3นี่มีละทัทารอสว่ะ ม่วง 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 ใบม่วง มาครับ อะไรเนี่ย ชาน เลเวล 5 เดี๋ยวค่อยจัดใส่ อันนี้ก็ม่วง เรามาดูใบทอง2ใบ อึบ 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 โอ้ย ซ้ำ เอาดิอ่ะ ลุ้น ฮึบ ฮึบ โอ้ ธรรมดา หมาใน อีดอก